สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบ้านทรงปั้นหยาอีกหนึ่งหลังนะครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้มามาไกลนิดนึงนะครับอยู่ที่ บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมก็ ลักษณะของบ้านทรงปั้นหยาก็หลายๆหลังนะครับที่ผมได้ทำแล้วก็รีวิวไว้ให้เพื่อนๆได้ได้ชมนะครับบางหลังผมก็ไม่ได้ไปรีวิวตอนจบนะครับแต่จะพยายามนะครับพยายามลงคลิปไว้ครบทุกหลัง อตอนขึ้นบ้านใหม่หรือไม่ก็ตอนส่งมอบแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำย้อนหลังอีกทีนะครับคือสำหรับหลังนี้ผมมาครั้งที่สองนะครับของการก่อสร้างผมมาครั้งแรกก็วันที่ผม มาดูสถานที่แล้วมาเช่าบ้านให้คนงานแล้วก็มาหาร้านวัสดุที่ใกล้ๆกับไอตัว ทำบุญนี้นะครับเพราะว่าร้านวัสดุก่อสร้างค่อนข้างจะหายากพอสมควรครับในเขตอำเภอแต่ว่าพอพอเรามาหาจริงๆมีหลายร้านมากครับ ก็ยังไงฝากติดตามนะครับเพจ พี พี Center House นะครับแล้วก็พบกับผมนะครับสร้างบ้านกับ พี พี ได้บ้านดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสร้างดีไม่หนีห่านเพราะเราสร้างให้ก่อนทุกหลังนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อ่าพอถึงหวดอานที่เราทำนะครับอย่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เขือบอานตาลากทั้งหมดถึงโครงหลังคาอ่ะโครงหลังคาจะไม่ได้ไม่ได้มุงนะครับแต่ว่าเสาอะเสาขึ้นให้เรียบร้อยพื้นถึงให้เรียบร้อยนะครับ อันลองทำมาดูนะครับว่าอ่านไปถึงไหนนะครับเข้างวดที่สามนะครับผมก็เพิ่งมารีวิววันนี้นะครับพอดีติดฮานตางไอจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นเยอะครับก็ไม่มีโอกาสแต่ทีมมาก็เป็นทีม ชุดเดียวกันนะครับของของบริษัทนะครับผมยังไงตามผมมาดูนะครับสำหรับหลังนี้นะครับผม ครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะพามาดูตั้งแต่หน้าป้ายโครงการนะครับผมหน้าป้ายโครงการผมก็ทำไว้ทุกทุกหลังนะครับเนี่ยครับผมบ้านทรงปั้นหยานะครับผมพื้นที่ก็อยู่ที่เกือบหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับผมก็จะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีที่จอดรถด้วยนะครับผม อ่ะนี่นะครับ อาจจะไม่มีรายละเอียดของบ้านเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้ก็ก่ออิฐไปอ่าเกือบหมดแล้วก็โครงหลังคานะครับ เนี่ยครับผม ประมาณนี้ครับบ้านทรงปั้นหยานะครับผมจั่วสวยๆนะครับ ช่างก็จะเป็น น้าหน่อยน้าดวนเหมือนเดิมครับเพิ่นกำลังหลบแดดครับแม่นะครับ <laughs> มันไม่อยากออกตัวครับเขาเป็นคนอะไรอ่ะ ถ้าเป็นดาราก็อยู่หลังกล้องครับ <laughs> ครับผมประมาณนี้ครับอากาศร้อนมากครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆก่อนนะครับ ก็ ถึงงานมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับกำลังวางบล็อกไฟอยู่ บล็อกไฟก็ไซส์นี้ก็เป็นช่างโลดนะครับผมช่างที่ทำฝ้า นะครับ มาจากบ้านดุงเมื่อกี้ จะเสร็จอีกแล้วไฟ นี่ครับนาโรดเป็นพระเอกแล้วอย่างนี้ <laughs> อ่ะนี่ครับ ฝังเรียบร้อยอีกแล้วบล็อกไฟแป๊บเดียวนี่ครับห้องน้ำวางท่อเรียบร้อยนะครับผม วางท่อเดี๋ยวเดินข้างหลังโห หลังนี้สูงครับสูงสูงสูง นะครับ ชมวิวสบายเลยครับข้างหลังบรรยากาศดี นี่ครับผมก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยหมดเลยครับเหลือตีเชิงชายนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ ค่อนข้างสูงครับ เนี่ยครับผม แดดร้อนนะครับเดี๋ยวผมอาจจะคลิปไม่ยาวนะครับ <laughs> เป็นงานก่อฉาบปกติงานโครงหลังคามุงหลังคาเรียบร้อยนะครับผม ครับด้านข้างเรียบร้อย ก็สูงประมาณโอ้เกือบใส่เอวผมอะ ก็เกือบเกือบ เจ็ดเจ็ดสิบเซนนะประมาณนี้ครับผม ความสูงนะครับ ครับก็บันไดมีด้านหลังด้วย ตอนนี้ก็เตรียม อ่าปรับพื้นนะครับผม ปรับพื้น เนี่ยถังบ่อบำบัดขุดไว้เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ฝาดฝุ่น ถังบำบัดก็เตรียมมาแล้วนะครับผมโดสครับยี่ห้อโดส ครับประมาณนี้นะครับด้านหน้า ก่ออิฐหมดแล้วครับผม อันนี้ก็เตรียมเหล็กกับไม้เชิงชายไว้เรียบร้อยนะครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้รายละเอียดอาจจะยังไม่เยอะครับเพราะเป็นงานก่ออิฐนะครับก่ออิฐแล้วก็โครงหลังคามุงหลังคาเดี๋ยวยังไงตอนฉาบเสร็จนะครับ อ่าเรียบร้อยกว่านี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมยังไงฝากเพื่อนๆติดตามนะครับแฟนเพจก็ติดตามทางเพจนะครับ ส่วนอีกช่องทางก็จะเป็น YouTube นะครับผม พี พี ดอท ชาแนล นะครับเป็นเพจของ พี พี Center House นะครับสำหรับวันนี้ผมล่ำลาไปก่อนครับอากาศ กลางคืนจะหนาวกลางวันจะร้อนครับผมร้อนร้อนสุดๆครับร้อนมากครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยพบกันใหม่นะครับคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะครับยังไงสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม